พี่ปุยไม่อยากให้ถึงวันนี้เลยไม่อยาก ให้น้องๆจะต้องมาสัมภาษณ์หรือว่าให้พี่ปุยพูดอะไรเกี่ยวกับผู้เกษียณซึ่ง เป็นพี่เพชร ที่น่ารักและเอียด ที่น่ารักเช่นกันการทำงานที่ผ่านมาพี่ปุยต้องขอบคุณพี่เพชรมากๆเลยนะคะ ที่มีน้ำใจช่วยเหลือ ในงานบริหารของหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารทุกข์สุขดิบ หรือว่า ในเรื่องการลาป่วยของพี่ปุยเองที่ผ่านมา พอพี่ปุย ขึ้นมาแทนที่พี่เพชรจะได้เบางานลงพี่เพชร ก็ต้องมาทำงานหนักแทนปุยเพราะว่าปุยต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ โดยสุขภาพของปุยเองนะคะต้องขอบคุณพี่เพชรมากๆเลยจากใจจริงของปุยเลยนะคะ สำหรับเอียดเป็น คนที่น่ารัก มีน้ำใจนะคะแล้วก็มีนิสัยขี้เล่น แจ่มใสร่าเริงเวลาอยู่ด้วยก็จะหัวเราะนะคะแต่เรื่องการเรื่องงานเราไม่คุยกันเนาะเอียดเนาะในเวลานี้ ก็อยากขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะที่ได้มาพบเจอกันในวันที่พี่ปุยย้ายมาเป็นหัวหน้ากลุ่มภารกิจพยาบาลที่นี่ ต้องขอขอบคุณจากใจจริงจริงๆค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะก็หมอฝนนะคะก็ดีใจมากที่ได้ทำงานร่วมกับพี่เพชรกับพี่เอียดนะคะพยาบาลสุดเก๋า2คนของสถาบันเรานะคะก็เชื่อว่าประสบการณ์30กว่าปีของทั้งสองคนเนี่ยทำให้ทุกคนในหน่วยงานได้เรียนรู้ด้วยเนาะแล้วก็หมอก็เป็นคนที่แบบมีประสบการณ์ดีๆกับพี่ทั้งสองคนโดยตลอดเลยนะคะกับพี่เอียดนี่คือลงแบบลุยด้วยกันหลายที่มากนะคะลงไปทำกิจกรรมกับเด็กลงไปต่างจังหวัดด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกพี่เอียดนี่คือแบบสู้สุดๆเลยนะคะแล้วก็ส่วนพี่เพชรเองเนี่ยก็เป็นเจ้าแม่ผู้ดูแลอยู่แล้วเนาะแบบดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องการ IC ติดเชื้อของพวกเราอะค่ะก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกแบบ ดีใจที่มีการป้องคุ้มครองจากพี่เพชรนะคะ <laughs> ค่ะก็ ที่อยากจะขอบคุณก็คือว่าพี่ๆทำให้น้องๆทุกคนรู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกแบบมีที่พึ่งเนาะก็ถึงแม้ว่าจะเกษียณไปแล้วก็อยากให้กลับมาแวะเยี่ยมเยียนกันบ่อยๆนะคะรวมทั้งอาจจะเหมือนกับมาถ่ายทอดเนาะความเชี่ยวชาญต่างๆไปสู่น้องๆรุ่นต่อๆไปด้วยนะคะค่ะแล้วก็อยากให้ทั้งสองท่านได้มีโอกาสทำอะไรที่ชอบหลังเกษียณเนาะได้พักผ่อนหรือว่าได้ไปท่องเที่ยวค่ะค่ะแล้วก็เก็บภาพมาฝากกันด้วยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งพี่เอียดแล้วก็พี่เพชรก็เป็นเหมือนดังเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นพี่ในการทำงาน แล้วก็เป็นเหมือนครูที่คอยสอนระบบการทำงาน ตั้งแต่เข้ามาทำงานไม่รู้อะไรก็ถามพี่เพชรไม่รู้อะไรก็ถามพี่เอียด ซึ่งก็ทำให้รู้สึกว่าสถาบันนี้มีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีพี่ๆที่คอยให้คำแนะนำได้เสมอค่ะ
อวยพรให้กับผู้เกษียณค่ะ
ค่ะ ก็ ยินดีกับพี่เอียดแล้วก็พี่เพชรมากค่ะ ที่ได้เกษียณอายุราชการแล้วดีใจด้วยค่ะ <laughs> ก็ ขอให้พี่เพชรแล้วก็พี่เอียดมีช่วงเวลาหลังเกษียณอย่างมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา แล้วก็อย่าลืมคิดถึงน้องๆด้วยนะคะ น้องๆในที่นี้ก็จะคิดถึงพี่เอียดแล้วก็พี่เพชรตลอดค่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่คุณได้ มอบสิ่งดีๆให้กับสถาบันนะคะในสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็เป็นที่รักของน้องๆเนาะ คุณน้ำเพชรน่ารักเสมอเลยค่ะสวยเสมอ นะคะสำหรับคุณเอียดก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะคะของสถาบันเท่าที่พี่ ได้สัมผัสนะคะได้รู้จักกันมาเนาะก็เป็นที่รักของน้องๆนะคะขอบคุณมากสำหรับสิ่งดีๆที่ได้มอบให้กับสถาบัน
สามคำสำหรับผู้เกษียณนะคะ ต้องคำนี้เลยค่ะ สวย รวย สุข สวย
สำหรับสวยนะคะ ขอให้สวยสดใสตลอดไปค่ะ
รวย ขอให้พี่ๆรวยๆเฮงๆ
สุขนะคะ ขอให้พี่ๆ สุขเกษมสำราญในวัยเกษียณนะคะ รักนะคะ
รัก เย้
พรให้ผู้เกษียณนะคะสำหรับกลุ่มงานเวชระเบียนนะคะ ขอแสดงความยินดีทั้งพี่เพชรและก็พี่เอียดมากๆนะคะ ที่ได้ถึงวันที่รอคอยมานะคะ ในวันเกษียณครั้งนี้นะคะ ขอให้ พี่เพชรและพี่เอียดมีความสุขมากๆนะคะ ได้มีเวลาใช้ชีวิตแบบอย่างอิสระไม่มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรแล้วนะคะ ขอให้พี่ๆท่องเที่ยวอย่างมีความสุข ส่วนพี่เอียดก็กวาดใบไม้ให้มีความสุขนะคะ ค่ะ รักนะคะ เย้
ถ้าให้พูดถึงพี่เพชรนะคะ พี่น้ำเพชรของเราคนแรกนะคะ ประทับใจในครั้งแรกที่เข้ามาเนี่ย พี่เพชร ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาแล้วก็พูดเพราะมากเลยค่ะ ประทับใจมากละสายตาไม่ได้แล้วโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เพชรนะคะ พี่เพชรให้คำปรึกษาแนะนำ ดีมากมีแนวทางที่ให้ไปต่อยอดในงานได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่เพชรเอียดนะคะ เข้ามาครั้งแรก พี่เอียดสวยมากค่ะ ชอบมากเลย พี่เอียดแต่งตัวสวยทุกวัน แล้วก็ยิ้มแล้วก็ได้มีโอกาสขอคำปรึกษาจากพี่เอียดนะคะ ในเรื่อง ทั่วไปเรื่องเล็กน้อยบ้างเราคุยกันในเรื่องงานพี่เอียดเช่นกันค่ะพี่เอียดให้คำแนะนำแล้วก็ข้อคิดดีๆเช่นกันค่ะ ต้องขอบคุณพี่เอียดเช่นกันค่ะ
อิจฉาค่ะ ทั้งพี่เพชรและพี่เอียดเลยนะคะ เอาเริ่มแรกเลยเนี่ยเริ่มพี่เพชรก่อนพี่เพชรเนี่ยพี่เป็น IC ที่เยี่ยมสุดๆเลยค่ะบอกว่ายุ้ยใส่ไม้ผิดด้านกูบอกโอ้นะโอ้พี่เพชรละเอียดมากเลยค่ะดีใจค่ะตอนวันนี้เนี่ยเราคงติดตามพี่เพชรว่าพี่เพชรไปเที่ยวที่ไหนนะคะใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย พี่เอียดเนี่ยหนูจำได้ว่าพี่เอียดตั้งแต่หนูมาฝึกบ่งบอกเลยค่ะว่าพี่เพชรทั้งพี่เพชรและพี่เอียดเนี่ยทำงานด้วยใจจริงๆที่อยู่กับเด็กตรงนี้ รู้เลยว่าเวลาที่สมมติยุ้ยจัดการผู้ปกครองไม่ได้นะยุ้ยก็จะไปลากพี่เอียดพี่เอียดคะมาช่วยหนูหน่อย แล้วก็โอ้โหพี่เอียดจะเป็นคนที่แบบสยบผู้ปกครองได้แบบรับข้ามแล้วผู้ปกครองแบบยอมฟัง ซึ่งเนี่ยอันนี้หนูว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากเลย พี่เอียดถ่ายทอดน้องไว้นะคะ เพื่อมาช่วยแบบสถาบันต่อไปค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ในนามของฝ่ายเภสัชกรรมนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆทั้งสองคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีเวลาว่างเยอะแล้วนะคะ ก็ได้ไปทำสิ่งที่ชอบสิ่งที่อยากทำมานานเนาะแล้วก็ขอให้ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในนามของ
สมาธิสั้นร่วมกันนะคะ เบิร์ตรู้สึกชื่นชมแล้วก็จะมีพี่เอียดเป็นตัวอย่างในการทำงานใน ปีถัดๆไปค่ะในการให้ความรู้กับผู้ปกครองนะคะ
อยากจะขอบคุณนะคะ ในส่วนของพี่เพชรที่ช่วยสอนงาน ช่วยเป็นโค้ชแล้วก็ แนะนำในทุกๆเรื่องค่ะ เป็นต้นแบบของการทำงานที่ดี อันนี้ต้องขอบคุณมากๆ แม้แต่ในเรื่องของความช่วยเหลือ ที่ ไม่ว่าเราจะขออะไรเนี่ยค่ะพี่เพชรเขาก็จะมีในเรื่องของคำแนะนำที่ดีๆให้เสมอ ค่ะก็ในส่วนของพี่เอียดค่ะ จะได้ทำงานร่วมกันเวลาไปนอกสถานที่ค่ะออกไปทำงานต่างจังหวัดก็จะไปกับพี่เอียดแล้วก็มีลุงต้อยด้วยนะคะพี่เอียดก็จะเป็น พี่ที่คอยดูแลความเป็นอยู่ค่ะแล้วก็เป็นพี่ที่ ง่ายๆสบายๆไม่ว่าเราจะพาไปสมบุกสมบันหรือว่าพาไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เอียดเขาก็จะคอยแบบระแวดระวังเหมือนแม่ที่คอยดูแลลูกก็จะมีฉายาว่า คุณนายแม่ค่ะในส่วนการ ดูแลเคสเนาะไม่ว่าจะเป็นเคสอะไรที่เราขอคำแนะนำมาค่ะว่าเอ๊ะพี่เอียดคะเคสนี้จะไปทางไหนดีคะพี่เอียดก็จะมีคำแนะนำที่ดีๆให้น้องเสมอค่ะขอบคุณพี่ทั้งสองคนค่ะที่เป็นโค้ชที่ดีให้กับน้องๆค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีกับพี่เพชรและพี่เอียดด้วยนะคะที่ได้พักกายแล้วก็พักใจ สมความตั้งใจที่พี่ๆทั้งสองอยากจะได้พักผ่อนได้เต็มที่นะคะขอบคุณทุกๆอย่างค่ะขอบคุณที่พี่ได้ให้สิ่งดีๆกับพวกน้องๆรวมทั้งตัวหนูเองด้วยค่ะได้มีประสบการณ์ชีวิตทางด้านการทำงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านสิ่งที่ อยู่รอบๆตัวของเราให้เรารู้จักการเรียนรู้และก็เดินต่อไปมากๆค่ะทำให้เรารู้จักความอดทนความเข้มแข็งค่ะขอบคุณพี่ๆมากค่ะ
พูดถึงพี่เพชรก่อนแล้วกันนะคะ พี่เพชรก็จะมีเอกลักษณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเนาะ เสื้อมาริเมโกะเนี่ย เดินไปที่ไหนเนี่ยเขาจำพี่เพชรได้กันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องความใจดีของแกเนาะ แกชอบให้ น้องๆอิ่มบ่อยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เคลียร์สถานการณ์ให้น้องๆได้เป็นอย่างดีทุกสถานการณ์ในเวรเลยนะคะ ส่วนพี่เอียดก็จุดเด่นที่น่าประทับใจก็สีปากค่ะ แดงแป๊ดเลยคือใครไม่เห็นนี่คือแบบไม่เห็นแต่ไกลคือจำได้อะเอกลักษณ์ที่สำคัญของแกคือรองเท้าส้นสูงเนาะเนี่ยคือแบบเอกลักษณ์มากก็คือแต่ประทับใจใน การดูแลของพี่ๆนะคะ ความใจดีเนาะแล้วก็ คิดถึงนะคะ ก็ยังไงก็แวะกลับมาเยี่ยมเยียนน้องๆบ้างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
น้องๆ OPD นะคะก็คือ ขอบคุณทั้งพี่เพชรและพี่เอียดนะคะที่ เป็นต้นแบบของพยาบาลแล้วก็อยู่จนถึงเกษียณแล้วก็ใช้ความมานะอดทนนะคะแล้วก็อยากจะให้ ขอให้มีความสุขกับวัยเกษียณแล้วก็กลับมาเยี่ยมน้องๆด้วยนะคะ
ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตลอดเวลาที่สอนทั้งเรื่องระบบงานการวางตัวอะไรต่างๆ มากมายทำให้ได้ประสบการณ์เยอะมากนะคะ แล้วก็จากนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ มีความสุขแล้วพักผ่อนนะคะ เพราะว่าพี่ๆก็เหนื่อยมาเยอะนะคะ ขอให้พี่ๆโชคดีค่ะ
ขอสามคำให้กับผู้เกษียณนะคะ คำที่มิวจะให้นะคะก็คือสวยรวยเก่งค่ะ
สนองยิ้มให้สุขสบายใจค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ ขอให้พี่เพชรและพี่เอียดมีความสุขในช่วงวัยเกษียณนะคะ พวกเราดีใจที่ได้เป็นน้องของพี่เพชรและพี่เอียดค่ะ พี่ๆทั้งสองคนนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะทำให้เรานะคะมีแรงบันดาลใจที่จะเป็นพยาบาลแล้วก็ไปให้ถึงวันเกษียณเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประทับใจพี่ทั้งสองที่ช่วยเหลือให้คำแนะนำและปรึกษาที่ดีนะคะ
ประทับใจพี่น้ำเพชร พี่น้ำเพชรเป็นพี่สาวคนหนึ่งที่ดูแลน้องๆให้ความรัก บางทีมีปัญหาอะไรพี่น้ำเพชรจะแก้ปัญหาให้เรา ส่วนพี่เอียดนะคะ เป็นคนสนุกสนานร่าเริงนะคะ เป็นกันเองกับเรา เวลามีปัญหาอะไรนะ ก็ช่วยเราได้นะคะ
สองมากเลยนะครับ อยู่กันมานานแล้วนะครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะพี่เอียดยินดีกับพี่เอียดด้วยนะคะข้าราชการพลเรือนดีเด่นนี้
ดีนะคะดูนะคะ
แน่นอน สวยมากค่ะคุณแม่ฉ่ำ
มาบนค่ะ
มากันพร้อมกันหนูให้ค่ะจากวันเกิดพี่เพชรย้อนหลังค่ะจากน้องๆนะคะ